สวัสดีครับ วันนี้ลุงเข็มจะพามารู้จักกับกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นกล้วยไม้สกุลหวาย นั่นก็คือเอื้องมัจฉาครับ ไม่ใช่เอื้องมัจฉานุนะครับ อันนี้คือเอื้องมัจฉา เอื้องมัจฉากับเอื้องมัจฉานุเนี่ยชื่อก็คล้ายกันนะครับ ดอกก็คล้ายกันมากเลยนะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงดอกเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเอื้องมัจฉาเนี่ยลำต้นมันจะใหญ่และก็ยาวกว่าเอื้องมัจฉานุ ส่วนดอกของเอื้องมัจฉาจะสีขาว แล้วก็ตรง ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเหลืองเป็นรูปไข่ แต่เอื้องมัจฉานุนะดอกสีขาวเหมือนกันแต่ว่ามีขอบชมพูต่างกันตรงขอบครับ อันนี้ก็มาที่งานรักกล้วยไม้จังหวัดตราดครับ อันนี้ก็จะมีเอื้องมัจฉาห้อยประดับงานอยู่ เอื้องมัจฉาเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะหอมเย็นๆ แต่ว่าบานไม่ค่อยทนครับ สามถึงห้า วันเท่านั้นเอง แต่ว่ามันมีความสวยงามแล้วก็สามารถเลี้ยงให้เป็นกอใหญ่ๆได้ครับ อันนี้ก็มีเหลืองจันทร์ด้วยนะครับ เอื้องมัจฉาเนี่ยเป็นกล้วยไม้เขตร้อนแล้วก็พบได้ทั่วไปทุกภาคของประเทศไทยนะครับ การปลูกเลี้ยงก็แล้วแต่ว่าปลูกจังหวัดไหนก็จะออกดอกได้ดกกว่ากัน แต่ส่วนใหญ่นะครับ ปลูกจันทบุรีตราดเนี่ยดอกจะดกมากเลยครับ เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจันทบุรีและตราดเมื่อมีการประกวดกล้วยไม้จึงเจอเอื้องมัจฉาเยอะมากครับ อันนี้เอื้องคำครับสีเหลืองไม่ใช่เอื้อง เอ่อมัจฉานะครับนะฮะ ดอกสีขาวอันนี้กอใหญ่มากที่งานประกวดกล้วยไม้ที่จังหวัด Cholburi กอนี้ก็ได้รับรางวัล ชนะเลิศของงานเลยทีเดียวนะครับ การปลูกเลี้ยงเนี่ยอาจจะมัดไว้กับขอนไม้นะครับ แล้วก็หรือลงตะกร้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็เขาก็ลงมัดไว้กับขอนไม้ หรือจะมัดไว้กับต้นไม้ก็ได้นะครับ ถ้าลงตะกร้าก็ลงตะกร้าใหญ่ๆเลยครับ เพราะมันจะแตกกอใหญ่ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เอื้องมัจฉาครับ ขอบไม่มีขอบสีชมพู แต่ว่าดอกกลีบดอกเนี่ยจะขาวทั้งดอกครับ ลำต้นก็จะใหญ่กว่ามัจฉานุ อันนี้ผมปลูกไว้ที่ต้นลิ้นจี่ครับมัดไว้กับต้นไม้เพราะฉะนั้นมันก็ออกดอก สวยงามทีเดียวนะครับออกดอกง่ายนะครับนี่ผมปลูกไว้ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีทยอยออกดอกสวยงามอลังการมากเลยนะครับกลิ่นหอมเย็นๆข้อด้อยของเอื้องมัจฉาก็คือดอกมันไม่ทนนะครับมันจะโรยเร็ว สามถึงห้า วันถ้าจะให้ทนก็อย่าให้มันโดนน้ำนะครับช่วงที่มันออกดอกถ้าจะรดน้ำก็รดแต่โคนแต่ช่วงที่ออกดอกงดน้ำไปเลยดีที่สุดครับเพราะว่ามันอยู่ได้ครับ ช่วงฤดูออกดอกก็คือเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ที่จันทบุรีตราดเนี่ยก็จะประมาณมกราคมกุมภาเนี่ยจะออกดอกเยอะมากครับอันนี้ก็คืออีกมัจฉาหนึ่งครับมัจฉาเหลืองเอื้องมัจฉาก็จะมีเอื้องมัจฉาเฉยๆมัจฉานุ มัจฉาเหลืองมัจฉาชมพู แล้วก็มีลูกผสมระหว่างมัจฉาอีกมากมายครับวันหลังจะคุยให้ฟังทุกมัจฉาเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่กดกดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ